สวัสดีค่ะ ใครที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทนะคะ ดูแลมาหลายวิธีก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ กินยาฉีดยาฝังเข็มทำกายภาพ shock wave หรือดึงหลังก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ มันไม่ดีขึ้นก็เพราะว่าเรายังดูแลไม่ตรงจุดซะทีเดียวนะคะ หมอนรองกระดูกเสื่อมกดทับเส้นประสาทเราต้องฟื้นฟูสองจุดพร้อมกันนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ฟื้นฟูหมอนรองกระดูกอ่อนให้สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ลดอาการปวดลดอาการอักเสบเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงนะคะ เพิ่มอิลาสตินและคอลลาเจนและแคลเซียมให้กับกระดูกนะคะ ช่วยดูแลกระดูกของเราให้แข็งแรงนะคะ ต่อไปสองนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเราต้องฟื้นฟูเส้นเอ็นเส้นประสาทที่มันเกิดการอักเสบเสียหายนะคะ ให้เขากลับมาทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะคะทานไปแล้วนะคะจะรู้สึกอาการดีขึ้นนะคะตาม step นะคะ แล้วเราต้องทานให้ครบโดสนะคะ จนหายเป็นปกตินะคะ แล้วก็ช่วงที่เราดูแลนะคะ ก็คือต้องงดการนั่งนานยืนนานยกของหนักก้มๆเงยๆนะคะ ควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเดิมๆนะคะ เพราะ ถ้าเราหลีกเลี่ยงพฤติกรรมพวกนี้ไม่ได้นะคะ เราก็กลับมาเป็นอีกนะคะ เพราะว่าโรคนี้มันเกิดจากความเสื่อมและอายุการใช้งานของเรานะคะที่สนใจและอยากปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ ทัก ไลน์ แอดหรือ Facebook หรือโทรมานะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำปรึกษานะคะ